วัดจันทรัตนารามหรือวัดพระธาตุเมืองพล ตั้งอยู่ที่ชุมชนหนองแวง ระหว่างหลักกิโลเมตรที่หนึ่งถึงสอง ถนนสายเมืองพลหนองสองห้อง อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น วัดจันทรัตนารามหรือวัดพระธาตุเมืองพล เป็นวัดราช สังกัดนิกายธรรมยุต เป็นวัดที่เก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าพระครูสิทธิธรรมสุนทรเจ้าอาวาสวัดรูปปัจจุบันกล่าวว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เริ่มก่อสร้างปูชนียสถานและปูชนียวัตถุขึ้นภายในวัดหลายอย่างด้วยแรงศรัทธาจากผู้มีจิตเป็นกุศลเพื่อเป็นที่สักการะและสนองศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั่วไป ภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้สร้างพระธาตุเมืองพลเป็นเจดีย์ทรงเหลี่ยมจัตุรมุขบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุของเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศพร้อมทั้งเครื่องรางของขลังจำนวน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์บรรจุไว้ที่ในองค์พระธาตุ นอกจากนั้นยังสร้างพระอุโบสถที่มีความกว้าง หก เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร แล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และผูกพัทธสีมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งใช้เป็นที่อุปสมบทกุลบุตรและเป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์วิหารคดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มีความกว้าง สาม เมตร ยาว ยี่สิบเจ็ด เมตร เป็นที่ประทับของพระพุทธรูปปางต่างๆ พร้อมพระประจำวันเกิดทั้ง เจ็ด วัน ศาลาการประเรียนสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นศาลาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์อายุครบ เก้าสิบ ปี กว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตรใช้สลับเป็นสถานที่ศึกษาปริยัติธรรมของพระภิกษุสามเณร สิ้นการก่อสร้างประมาณ แปด ล้านเศษ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีปูชนียวัตถุที่น่าสักการะบูชาอาทิเช่น องค์พระประธานในอุโบสถ ภายในมีพระประธานประดิษฐานอยู่สามองค์ ประกอบด้วย พระนโรคันตรายพุทธเจ้าปางชินราช เป็นองค์พระประธาน พระพุทธรัตนมงคลบพิตรปางสุโขทัย เป็นองค์ประธานเบื้องขวา พระพุทธโคดมพุทธเจ้าปางสมาธิ เป็นองค์ประธานเบื้องซ้าย พร้อมทั้งอัครสาวกซ้ายขวา องค์พระพุทธไสยญาติเมตตามหามุนีวงศ์เป็นพระนอนปางไสยญาติมีขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สิบสอง เมตร สูง หก เมตร ไสยญาติอยู่ภายในศาลาด้านทิศใต้ของพระพุทธมงคลเลไลเป็นที่เลื่อมใสของสาธุชนเป็นยิ่งนัก สร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง องค์พระพุทธมงคลเลไลหลวงพ่อใหญ่ประทานพร เป็นพระนั่งปางเลไลมีขนาดกว้าง เก้า เมตร ยาว สิบสอง เมตร สูง ยี่สิบเอ็ด เมตรองค์พระพักตร์ตั้งไปทางทิศเหนือ อยู่ริมถนนสายเมืองพลหนองสองห้อง ใต้ทุนฐานพระพุทธมงคลเลไลเป็นที่โล่ง ไว้ประกอบพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลัง และนักกษัตริย์ สิบสอง ราศี รูปเหมือนหลวงปู่ผาง ประดิษฐานอยู่หน้าศาลาการประเรียน มีความสูง เจ็ดจุดสองห้า เมตร ฐานกว้าง สี่จุดสามเก้า เมตร เป็นรูปนั่งสมาธิ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณูปการของพระองค์ท่าน และเป็นการสนองศรัทธาสาธุชนโดยทั่วไป องค์พระสังกัจจาย เป็นพระนั่งประดิษฐานอยู่ทางทิศใต้ของพระอุโบสถสร้างขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนรำลึกถึงไตรลักษณ์ พระครูสิทธิธรรมสุนทรเจ้าอาวาสวัดกล่าวว่า งานเทศกาลไหว้พระธาตุเมืองพลได้จัดขึ้นทุกๆปีในวันขึ้นสามค่ำเดือนสามมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นการเทิดทูนพระเกียรติบูชาคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของชาวพุทธทั้งปวงเป็นศูนย์รวมสมาธิจิตและเพื่อเป็นแหล่งศึกษาด้านอริยธรรมและประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาเป็นมรดกอันล้ำค่าที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ งานวันนมัสการไหว้พระธาตุเมืองพลจึงจัดให้มีการบำเพ็ญบุญกุศลมากมายอาทิเช่น ประเพณีเวียนเทียนเป็นอีกประเพณีหนึ่งที่ปฏิบัติในวันนมัสการไหว้พระธาตุเมืองพลวันขึ้นสามค่ำเดือนสามของทุกๆปีพร้อมสวดรำลึกถึงพระพุทธคุณด้วยการสวดคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุสามรอบ ต่อมาพระคุณเจ้าได้แสดงพระธรรมเทศนาในวันนมัสการไหว้พระธาตุเมืองพลให้พุทธศาสนิกชนแขกผู้มีเกียรติสาธุชนทายกทายิกาคณะครูนักเรียนพร้อมทั้งบุคคลที่มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาได้รับฟังพระธรรมคำสั่งสอนไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลซึ่งถือเป็นการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัติบูชา หลังจากนั้นพระคุณเจ้าจะเริ่มทำพิธีบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมและเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาตามโครงการของวันนมัสการไหว้พระธาตุเมืองพลขึ้นสามค่ำเดือนสามโดยประกอบพิธีกรรมบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดปฏิบัติธรรมพัฒนาจิตเจริญปัญญาเป็นเวลาสามวันสามคืน และในภาคเช้าของวันขึ้นสามค่ำเดือนสามจะมีการทำบุญตักบาตรถวายทานด้วยจตุปัจจัยสิ่งของต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อภิกษุสงฆ์นับว่าเป็นการสร้างอานิสงส์ ต่อมาภายในงานจัดกิจกรรมส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีของวันขึ้นสามค่ำเดือนสามของทุกๆปี นำไปสู่การพัฒนาเอกลักษณ์และอนุรักษ์วัฒนธรรมโดยพุทธศาสนิกชนตักบาตรข้าวสารรอบวิหารคดรอบองค์พระธาตุ ตักบาตรร้อยแปดถือว่าเป็นพิธีกรรมที่เก่าแก่ของชาวเมืองพลและอำเภอใกล้เคียงมาทำบุญร่วมกันเพื่ออุทิศส่วนกุศลแบ่งปันไปให้กับญาติที่ล่วงลับเจ้ากรรมนายเวรด้วยการตักบาตรเหรียญสลึงจำนวนร้อยแปดเหรียญรอบวิหารคดและรอบองค์พระธาตุ ตักบาตรพระประจำวันเกิดถือเป็นการทำบุญการให้ทานการรักษาศีลและการภาวนาทำความดีโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อเพิ่มพูนความดีและปิดทองพระประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน ตักบาตรพระเจ้าห้าพระองค์ เพื่อน้อมรำลึกถึงสาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งแสดงถึงอริยบุคคลผู้ประเสริฐ หรือผู้บรรลุพระอรหันต์ ซึ่งเป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่าน และเป็นปฐมสาวกในพุทธศาสนา จึงทำให้ปัจจุบันนี้เป็นวันที่มีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครบเป็นองค์พระรัตนตรัยเป็นครั้งแรกในโลก จึงเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้านมัสการบำเพ็ญกุศล ปิดทองพระพุทธรูป เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ที่สนใจ รวมทั้งพ่อค้าประชาชน ทายกทายิกา และหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมเฉลิมฉลองบุญประเพณีเทศกาลนมัสการไหว้พระธาตุเมืองพล วันขึ้นสามค่ำเดือนสามของทุกๆปี เพื่อสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างความดี ส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านกายภาพประเภทวัดในภาคอีสาน โดยเฉพาะวัดพื้นบ้าน ให้เพิ่มเป็นแหล่งท่องเที่ยวประเภทวัดในชุมชน ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นกับอำเภอใกล้เคียง และจังหวัดใกล้เคียงสืบเนื่องต่อไป
ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวง